สวัสดีครับผมจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ดูสภาพบนรอ รดน้ำนะครับราดน้ำไปสามรอบแล้วครับผม น้ำแข้งอีก อืม นี่ นอน อันนี้ก็จอบเหลือเกินกับกับน้ำ ไม่นี่เลยครับไม่นะพอเห็นน้ำดึง นอน นอนแช่ไปเลย <laughs> มันร้อนว่า อากาศแบบนี้ <laughs> อืม <laughs> ดูดูตัวก่อนครับ นอนแช่น้ำไปเลย อืม ตรงนี้ดีกว่าเพื่อนแล้วครับผมเนาะดีกว่าที่อื่นเลย น้องๆ แต่แกระวังอย่างเดียวครับผมเวลาน้องก็อึเวลาน้องก็ปวดจี้ปวดอึอะไรแบบนี้ก็จะโวยวายนะครับ อ่าเขาจะส่งสัญญาณนั่นถึงคอยมาดูเรื่อยๆครับผม ไม่ใช่ได้แต่ก็วางระเบิดไว้ก็คืองานข้าวอีกครับ <laughs> มันร้อนเกินกับร้อนแดดฝุ่น มันร้อนแจน้ำเลยครับ ว่าเขาขี้ร้อนเหมือนกันนะครับผมพอน้ำแข็งน้ำอะไรเนี่ยถ้าเกิดใส่วายนี่ ก็เคี่ย ก็ก้านะครับตะกายออกนะครับผมนะให้มัน เลอะเปียกปืนแล้วก็เขาก็นอนเน้นๆหน่อยครับผม นี่จอบเหลือเกินกับน้ำนะ นี่ลุงเดียราดน้ำไปช่องรับตั้งนะ สองคนพี่น้องนะ ดีว่ามีลมนะครับ และถึงปืนตรงนี้มันไม่ทุกแดดด้วยนะครับผม เราก็เลยบ่ายตัวตรงนี้ครับ แต่ปล่อยออกไม่ได้ครับผม ร้อนเกิน แบบเจ้ากะข้าวได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จัง กำลังรอนะครับสี่แพ็คนะครับ กำลังรอสี่แพ็ค ก็มี เอฟ ซี ให้ใต้จังนะครับนี่ครับ กาเวลาโดยการ ใส่มะม่วงกินก่อน นะ ร้อนนะ ร้อนเล่นน้ำเจน้ำตัวเปียก จอบจริงกับน้ำก็ร้อนครับอืม ไม่เที่ยวหรอก นะ เออ นอนแช่น้ำนี่แหละ เออกับดีๆนะ นี่นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้พีพีจังก็กะคอยอยู่นะครับผมนะอย่างอื่นเซ็ตซับเรียบร้อยหมดแล้ว แบบไรกับก้าวไว้เรียบร้อยหมดเนาะ รอสีแพ็คอย่างเดียวครับ
ลูกว่าเป็นมันเหมือน
มะม่วง
ครับ
เละนะ
มันเละแต่ไม่สุก
อ๋อสุกแดดหรือเปล่า
ไม่มีใจอุ้ยเน่าเลย
เน่า เดี๋ยวแย่ครับผม
เน่าก็เดี๋ยวเป็น เอาไปบ่มเอา
ไม่มี <laughs> หล่นก็พวกวัวพวกอะไรชอบกิน ไม่ได้เก็บมีวันนั้นนะเก็บให้ลูกไปสัก ถังนึงได้ ไปกรุงเทพเนาะ
เก็บไปให้มันสุกๆพอดีเอาไปบ่มเอา เอาไปบ่มมันเสร็จ มันบ่ได้กินหรอก
หน้ามะม่วงช่วงนี้ อ่านะครับอัปเดต เอฟ ซี ดูแล้วนะครับผม เอฟ ซี อยากเห็นตอนนี้ช่างทำอะไรไปถึงไหนแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็รอรถนะครับรถปูนนะครับรถสี่แพ็คนะครับ กับปักพ่นก่อนครับผมห้าตีล้มนะครับ ดูครับ อย่าว่าแต่อยู่กลางแดดเลยครับผมเนาะ แม้แต่อยู่ในตีร่มก็ยังร้อนอบอ้าวครับ ดีครับยังมีต้นมะม่วงให้อยู่หนึ่งต้น พอได้ลบรม แล้วก็ได้กินด้วย <laughs> หน้ามะม่วงกับช่วงนี้ ครับ แบบไรนะครับตั้งรอเซตซับเรียบร้อยนะครับผมเนาะ รอรถปูนอย่างเดียวช่างบอก แต่ก็ดีแล้วครับผม มาตอนนี้ก็ไม่ไหวกับร้อนเกิน สุดยอดเลยสุดยอดของความร้อน อืม อ่านะครับผม เอฟ ซี ดูนะครับ นึกถึงคนทำงานในออฟฟิศเลยครับผมคนทำงานในห้องแอร์นะ อือหือเลยครับผมมันคนละ feel กันเลย อืม อืมยังเดียวดูครับนี่ตีลุงเดียยืนอยู่ในบ้านนะครับนี่นะ ยังร้อนแบบอบอ้าวมาเลยครับผม อย่างกับอยู่เตาอบเลย แต่ในบ้านตรงนี้เย็นอยู่นะครับผมเนาะตรงนี้สบายกว่าเพื่อนกับเด็กๆนะดีได้รดน้ำรดได้นี่นอนรับกันบายใจครับ ไม่ร้อน โอเคนะครับผมนะลุงเดียก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับว่าตอนนี้จังทำอะไรอยู่แบบไหนนะครับผมนะ กะก้าวแบบก้าวไรเสร็จรับเรียบร้อยนะครับแบบเจ้านะ ปรับระดับได้เรียบร้อยนะครับ หัวเจ้าตายเจ้านะครับผมนะ ดิ่งได้เรียบร้อยครับรอแต่ปูนอย่างเดียวแหละครับผม สี่แพ็คยังไม่มา ก็ต้องรอ ก็ดีแล้วครับผมร้อนเกิน เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ กับทีมหลังบ้านครับผม คืนนี้นะครับน้องเล่นอยู่ที่ โคราชนะครับผมเนาะ เปิดสูงเนินนะครับผม โคราชเมื่อคืนขอนแก่น บุญรอด ไม่สนแล้วนอนไป นอน อือฮึดีดี <laughs> นอนกันสองคนพี่น้อง <laughs> อ่ะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม